มาอีกแปลงนะคะทุกคน วันนี้แทบจะแบบขี่ดูทุกแปลงเลยจ้า ได้เลิกงามยามดีนะทุกคน เพราะปกติไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่ก็แปลงนี้ก็ กำลังออกรวงจ้า อันนี้จะเป็นข้าวตอของพ่อเหมือนกันนะคะ นี่ข้าวตอเหมือนกันนะทุกคน แต่เป็นข้าวตอที่แบบใส่ปุ๋ยฉีดยาดูแลนะคะ ไม่ใช่ปล่อยทิ้งนะคะ นี่เป็นข้าวตอหลังจากแบบเราเกี่ยวแล้วเราก็ เอารถมา ล้อย่ำนะคะ เขาก็จะขึ้นนี่ ได้มาดูนานนะคะ แปลงนี้ เขาไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะคะส่วนใหญ่เราก็ โดนฉีด โดนหว่านปุ๋ย เรามีแผนก แผนกโดนนะคะดูแล ก็จะเป็นแฟนแคทเองนะคะแล้วก็มีเด็กๆนี่แล้วก็ มาดูแปลงของพ่อกันนะคะทุกคน เจ้าของเขา ขี่สวนกันเมื่อกี้นี่นะคะ กับน้องชาย อันนี้ก็ได้เลิกงามยามดี ขี่ดูทุกแปลงเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ข้าวปีพ่อพ่อไปแอบปลูกมะลิไว้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวนาปังนะทุกคนไม่ใช่นาปีนะคะ